ตายนะ
อ่ะเรามาเสี่ยงกันเลยนะครับ
โอ้มันก็ต้องเต็มอยู่แล้วล่ะเนาะ
มันก็เต็มเพราะว่ามันหูยาว
โอ้ยการหล่น
อุ้ยเห็นแล้วเหรอ สีอะไร เอาสีเขียวมี
แล้วก็อันนี้ก่อนใช่ไหม
เอาไหมอันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่เอาค่ะ
เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนค่ะ
โอ้โห โอ้ย
ตัวนี้นะครับผม
เออการหล่นแล้ว
ไม่ได้ลุ้นเลย
หมุนอยู่ โอ้ยทำไม
เอาน่ารักใช่ไหม เอ้า ดูสี
เออ
ดูสีที่น้องเขาโผล่ออกมานะครับผม
เออ โอ้สวยอ่ะ
อุ้ยเป็นตากิ้งอีก อุ้ยอย่าเอาตามันเหล่ใส่กันทีมันเหมือนกระต่ายเอ๋อเลย
น่ารักว่ะ พอ เธอฉันนี่แหละเออ เฮ้ยน่ารัก
น่ารักนะ อุ้ยหูบิดได้เหรอ
ไม่กลัว น่ารักมาก
จะมีตัวต่อไปไหมนะ
ไม่
โอเค